กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟซีทุกท่าน
ห่มคือบางใช่ไหม
อยู่ในประเทศและต่างประเทศพบพ่อกับน้องนัดคือเก่า
บางเมื่อสิหาผ้าห่มมาสอนให้เราละนะ
พี่น้องเอ้ย เฮาก็มาเยี่ยมยามแม่ใหญ่น้องอันแก้มบุ๋มกิกกี้เนาะแม่ย่าเพิ่นเนาะ
ห่มกระตุก สบายดีพี่น้องป้าลุง
อืม
โอ้ยยายเอ้ย
ขนาดว่าเพิ่นเจ็บเพิ่นป่วยเพิ่นยังหนบอีกโอ้ย
ช่วงเช้าเนี่ยก็นอนถึกยอมถึกยาเนี่ยก็เนาะ
มากับสนีป่า ขอให้ถือกยมถือกยาเด้อให้สวงให้เศร้าเด้อ
แม่
เป็นจังไดอาการนั่นเจ็บแห้งบ่
เจ็บแห้ง
ได้นอนอยู่บ่
คืนนี่บอยบอยนอนสองคืนเลย
โอ
มันไหลอ้อกเลยนี่
โอ้น้ำนองน้ำอิหยังน่ะบ่ไหลออกนั่น
น้ำเหลือกมันไหลออกเลย
โอ
ได้เอานี่ปิดหู
้น้ำเหลืองไหลออก
ปิดหู
คืนก็ บอยนอนคืนก็เจ็บ
อืมบ่ได้นอนเลย
ที่มันหยุกหยุกเลย
โอ
บ่ได้อยู่ได้นอ้นเลยพี่น้อง
อันยังคือเอาอันยังใส่ในขาวๆในหูน่ะ
บ่ใส่แล้วน้ำเรืองไหล
โอ
ใส่นวลผ้า
เอานวดพาย้ใส่มันไหลออกเลย
ใส่นวลผายน้ำเหลืองไหล
เออมันไหลออก
เฮาตั้งส่องโลดว่าสิมินก็บ่ได้มินบ่ได้มี
อื
คัน
กลิ่น
ม
เขาบ่ใส่มันไหลอัน
หักไหลออก
เจ้าซองเบิ่งก็เห็นบ่
น้ำเรือง แบบขี้เหม็นนี่โลด
มันก็ไหลออกมาข้างนอกพี่
เหลืองๆเหลืองๆ เอ
ถ้าบ่ใส่นะ
บ่แบบว่า
มัน
อ
มัน
เปื้อน
กัด
อื
มันเป็นหนองเนาะยายเนาะมันเป็นหนองเนาะ
ม
อืม
บ่ได้เบ็ด
อืม
มันเป็นหนองแล้วมันไหลออก อืม อืม
โอ
เหลือกเหลื
เศร้า
้
อกเหลือกเหลือกออกเติมเลย
เศร้าคันกินยาไปได้นาน
โอ
อืม้
ย
หักและยาแบบ
กินยมกินยาเด้ซะ
แบบเฮาซื้อนั่นเจ้ากินอยู่บ่
ฮะ
ยานั่นเจ้ากินอยู่
กินแล้วแล้ววันนี้ก็ดี
อืม
กินอยู่พี่น้องเอ้ยกินได้
อืม
แต่ใช้ว่า
มันดีมะเร็ง
ตายค่ายาเขาชื่ออยู่แล้ว
อืมโอ้ยอย่าเว้าแนวนั้นเถาะ
โอ้ยให้ช่วงให้เศร้า
กินยมกินยาก็ให้ส่วงให้เซา
เออมันรักเศร้าเลยแหละจัก
เศร้าเศร้าเศร้า
ซุมเฮาน่ะแบบว่าโอ้ย
เท่าไหร่
เศร้ายาย
ยาย
ต้องใจแข็ง
ซุมเฮาน่ะเห็นเจ้าเจ็บซุมเฮาหวังดีซุมเฮาน่ะค่ำมืดซุมเฮาก็
เกี่ยวเขาเฮาก็ขึ้น
งุมมา
สาธุแหละ
นี่ๆโอ้ย
โอ้ยให้ส่วงให้เซาเด้อ
ให้เจ้าเศร้า เจ้าอยู่ดีมีแห้ง
เฮาเห็น เฮาได้ยินข่าวว่าบ่ได้อยู่ได้นอนเฮาก็หาเวลามาอยู่
เจ้าเจ็บเจ้าปวดโอ้ยเฮาก็คิดนำได้บ่แม่นบ่คิดนำคิดเลย
บ่แม่นบ่คิดใด แม่นอยู่ดอกว่าบ่แม่นแม่ตัวเองหากแต่กับ
อีแม่ก็อีพ่อก็อยากมา มันหักมาบ่ได้
ลาแล้วกะ
เคยเห็นเคยน่ะเนาะ
อืมอยากน้อย
เห็นแต่ยังน้อยว่าซั่นซะเคยมาดำไร่ดำนามา
คิดว่าลูกมันจะความ
อยู่มานอนนำเพิ่นอยู่ใดเคยอยู่ใด
ที่นอนฮะ ปั่นเขาแล้วก็ทิ้งกระสอบย้ายทั่วแผ่นดินเลยไปแม่เก็บ
อืม
อืม
เจ้าก็คิดในใจน่ะว่าตัวเองสิเศร้าอยู่หรือแนวใดคิดแนวใด
ก็เศร้าแล้วเนาะยาย
คิดว่ากูนี่ต้องเศร้ากูนี่ต้องเศร้าบ่ต้องให้ต้องคิดแบบนี้เด้อ
ให้คิดแบบนี้
คิดตั้งสติว่า
อืม
มันได้ก็ให้เศร้า
พ่อมึงกับกู
อืม
ตำไผ่ ผู้นั้นเป็น
อืม
คิดไปคิดมาอ้าวฮอดยานบ่เป็นหยังดอกบ่ว่า
โอ้ยใจแข็งๆแบบนี้นะเนาะ
อืม เพิ่นน่ะใจแข็งอหลีเฮาเห็นเพิ่นแต่ใดมาพี่น้องเอ้ย
บ่ฮอดยานบ่เป็นหยัง บ่ขนาดซัมนี่นี่
ใจเพิ่นนั่น
ยังบ่เพื่อนเลย
อืม
เพราะว่าเราเป็นคนเข้มแข็งอยู่แล้วเราถูกเรายาก
แบบ เข้มแข็งแล้วก็เด็ดเดี่ยว พี่น้องเอ้ย
ความจริงน่ะก็
แต่ใดมาผัวบ่ผัวน่ะตายตั้งแต่พ่อนางแก้มบุ๋มน่ะยัง
อายุเจ็ดปี
น้อยๆหนึ่งเจ็ดปีพี่น้อง
เราน่ะเลี้ยงลูกเรามาด้วยมือเรา
เลี้ยงลูกอยู่ไร่อยู่นาพี่น้องเอ้ยจักสิเฮ็ดจั่งใดแหละ
ใจเราก็เลยแข็ง
โอ้ยนางแก้มบุ๋มเพิ่นให้นำแม่ใหญ่พี่น้องเอ้ย
โอ้ไม่ต้องหัดมาบอกไม่ได้
คันว่าแพงแล้วก็กอดลาวอีลอย
แล้วคนพูดแม่นะ
โอ้ยย้านแม่ใหญ่บ่เซาให้นำแม่ใหญ่
นี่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 อีหลานแล้วท่าให้แม่นี่ท่าแบบใดนี่
อืม
ติดไว้
ให้นำแม่ใหญ่พี่น้องเอ้ย
มาหลังก็นี่
โอ้ยหลานเพิ่นก็ให้พี่น้องเอ้ยย้านแม่ใหญ่บ่เซา พากันให้พู้นนางแก้มบุ๋มกิกกี้พี่น้องเอ้ยตากล้องก็ให้คือกันพี่น้อง อืม เฮ็ดจั่งใดอีก จั่งใดก็สู้ๆเด้อยายเด้อ
เศร้าได้ยายเด้อสู้ๆได้ยาย
ลูกหลานก็ให้แซวๆ
สู้ เราบ่ได้ยิน
อืม
หูนี่มันได้ยิน
คือเฮาเว้านี่เราบ่ได้ยินหยังเลยเดี๋ยวนี้
หูน่ะบ่ได้ยินหูน่ะ
แม่น
แม่น
เราต้องเว้าดังๆ
เออหูบ่ได้ยิน
ขนาดว่าเฮานี่เฮานี่บ่แม่นแม่เฮาแท้ๆเฮายังให้นำเจ้าเฮายังให้เจ้าเซา
เออ
อืม
บ่ให้ได้มันเจ็บมันปวดคืนก็บ่ได้นอนมันก็ให้
เมื่อคืนนี่เราบ่ได้นอนเบิดคืน
โอ้ยเป็นตากะบาป
บ่ได้นอน
คืนเลยพี่น้องสองคืนแล้ว
ฮะเราบ่ได้นอนสองคืนแล้วพี่น้องเอ้ย
อืมเป็นตากะบาปกะเวรพี่น้องเอ้ย
เราหลบยางออกหน้าผู้เดียวพวกกลางคืน
อือ
อ่า
ว่าสิออกหน้าคืนนี่
ออกไปเฮ็ดหยัง
ยันล้ม
สิออกไปเฮ็ด
ยาย
นอนบ่หลับอยู่เฮือนน่ะ
หยัง
นอนบ่หลับ บ่จะกวนเวลาเขาเขาชำหนึ่งพออดเนอะ
อื
บ่จะกวนบ่จะกวนไผ
ม สิกวนไปสางลูกตัวเองบ่เป็นหยังก็โอ้ยสูกูนอนบ่หลับก็ว่าแบบนี้
นอนบ่หลับ
อืม โอ้ยเป็นตากะบาปกะเวรพี่น้องเอ้ย
ชิดใส่
เราน่ะใจแข็งอหลีเราน่ะ
ตอนนี้เจ้ายังเจ็บแห้งบ่ยายตอนนี้เจ็บแห้งบ่
เจ็บแห้งแล้ว
อืมต้องเว้าดังๆเพราะว่าเราบ่ได้ยิน
มันขยะขยะมันหยุ่มเข้าไปนี่มันขึ้นพี่
อื ม
เออ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย สงสารเพิ่น เป็นจั่งใดเฮาว่าสิไปหาหมออีกเฮาว่าสิไปหาหมออีก
ไปหาหมอเมื่อใด
ยักยังบ่ฮู้มันยังบ่มีเงิน
ไปหม้องใดนี่ก็เบิดเงินหลายใดไปหม้องใดนี่ก็ได้
เออไปวันนั้นก็เบิดอือ
บ่มีเงินพังเบิ่งก่อน
อือ
เราไปหาหมอนี่
อืม ไปหาหมอนี่หลายเทื่อ
บ่แม่น
เจ็ดเทื่อแล้วเด้
แล้ว
ฮะเจ็ดเทื่อแล
เจ็ด
เจ็ดเทื่อ
อืม
ไปแค่กอกสามไปสวรรค์สี่บ่แม่นบ่
จนบ่มีเงินพี่น้องเอ้ย
อื
เจ็ด
ม มีเงินมีคำอยู่บ่
โอ้ยเงินคำก็ หมู่ให้แหละลูกหลานให้แน่ผู้ชีชาหาสิบ
อืม อืม โอ้ย เงินคำก็บ่มีพี่น้องเอ้ยสิปัวตัวเอง
ลูกหลานให้หมดแล้วเงินก็ดี
แม่นเบิ่งเฮาก็สิให้ให้เจ้าเฮาก็มีบ่หลาย
อยากส่วงอยากเซาพี่น้องเอ้ย
นี่เด้
เฮาก็มีบ่หลายพี่น้องเอ้ย
ผู้หนึ่งก็ได้เพิ่นให้
อ่ะ
มี
แสนหนึ่ง
อ
นี่เฮาก็สิให้เราร้อยหนึ่งเฮามีบ่หลายนะ
ื ม อืม ให้เจ้าส่วงเจ้าเศร้าเด้อพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็บ่แม่นว่าเฮาสิอยากให้แบบ ออกสื่อแบบหรือว่าแบบ
เออเขาไปซื้อขนมซื้อยา
ว่าอ้างว่าตัวเองให้ดอกพี่น้องแบบ
อืมเอาเก็บไว้เด้อยายเด้อเก็บไว้
สงสารเพิ่น
เออ
สงสารเพิ่นก็เลยให้
นี่เอาใส่ถุงเลย
จะเห็นคันทง
เก็บไว้ไปซื้อยมซื้อยาแล้ว
พี่น้องจนจน
ก็ได้ซื้อยาให้
แม่
ซี
คน
น้องแก้มบุ๋มเพิ่นก็มีแต่ว่ามีบ่หลายพี่น้อง
อันนี้ก็เงินได้เลย
มีกับลาย
เอ้ย เพิ่นก็ออกนี่แหละนี่ซื้อยมซื้อยาให้ย่านี่แล้ว
ไป ไปหาหมอก็เจ็ดเถื่อไปเลยพี่น้อง
เจ็ดเถื่อแล้วไปหาหมอเลย
แม่น
มาเขตอะไร
มันอยากเบิดไม้เบิดมือเลย
เจ็ดเถื่อไปแล้วไปหาหมอก็ได้
ลูกก็ครอบขอดหาแล้วก็เพื่อสิได้
ขอให้เจ้าสวงเจ้าเศร้า ร้านก็หายแซวๆยามแม่ใหญ่บ่เศร้าพี่น้องเอ้ยจักสิเฮ็ดจังใดแหละ
จะส่งจะเศร้าได้ยายเด้อ
อืม ถ้าผู้
ใจเข้มแข็งไว้เข้มแข็งไว้
อื ม
เข้ม
อืม
ว่า
เมื่อนี้ไปนอนน้ำมัน
ถ้าผู้ใหญ่ใจดีคนใดเนาะอยากซอยเหลือเพิ่
แม่น้องแก้มบุ๋มเด้อ
เออสิไปนอนพูน
นก็ ซอยเหลือเพิ่นเข้ามาได้เด้อพี่น้องเด้อ
นอนผู้เดียวดูแค่หอก
ซอยเหลือเข้ามาได้น้องนัดยินดีเป็นสะพานบุญให้เด้อพี่น้อง
นอนบ่หลับ
เฮ็ดเฮ็ดได้เลยซอยคนกำลังแบบ เบิดทางไป
ให้เพิ่นได้ ให้เพิ่นได้ไปกินยา
หรือว่าคนกำลังแบบเออแบบอยากให้
กินยาแบบยายจื้นกินก็ได้พี่น้อง
แม่นอยากให้เพิ่นส่วงเพิ่นเซา
เพราะว่า เขาอ่านเบิ่งนะหาเขาว่ามันสิดีมะเร็งนะ
ไอ้บางบางบากทำไหนก็ยังจะไปไปเที่ยวบ้านบาก
ถ้าแม่ก็เฮากับสานีป่าเลยบึบืนทุกสิ่งทุกอย่างแบบนี้เนาะเก็บกำเทื่อละเล็กละน้อยอยากให้แม่เซา
เงินก็เด้อ เงินเดือนนำแล้วก็
แม่น
เฮ็ดผู้ใหญ่ใจดีซอยมานำ
แม่ นผู้ใหญ่ใจดีซอยมานำปิดป้ายหยังเฮาก็เก็บโฮมแม่ใหญ่จื้นน่ะ
แม่น แม่ใหญ่จื้นจังได๋ดีขึ้น
อันนี้ก็เพิ่นก็บ่มีแล้วเพิ่นก็ได้มีก็บ่หลายคือแนวนี้แหละ
เก็บไว้ยาย ใส่ถุงไว้
ก็ขอวอนผู้ใหญ่ใจดีอะไรเนาะซอยเหลือเพิ่นนำ
ถุงไว้
เฮ็ดจังไดแหละคันเพิ่นอยากทำบุญ
เก็บเงินไว้
เออก็บ่เพียงพอแหล้ว
ว่า แม่นคันเพิ่นอยากทำบุญก็ทำบุญได้
เพิ่น
กับคนเจ็บโซ่นี่โอ้ยได้บุญหลายได้พี่น้องเอ้ย
เพิ่นเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองพี่น้องเอ้ย
กินยาตลอดเลย
แม่น
วันละขยะต่อเลย
เพิ่นน่ะ เฮาสิเว้าสู่ฟังเพิ่นน่ะบ่ฮู้ดอกว่าเป็นเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลือง บ่ได้บอกเพิ่น ถ้าบอกน่ะเพิ่นแฮ่งสิหนัก
เพิ่นว่าเว้าซำนี้เพิ่นก็บ่ได้ยินดอกพี่น้องเอ้ย
สะอื้อสะอื้นโอ้ย แม่นเฮาเว้าส่ำนี้เพิ่นบ่ได้ยิน
แต่อันนี้ความเจ็บความปวดเพิ่น
ความเจ็บความปวดเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ยายเจ้าก็นั่งอยู่ไห้อยู่เบิดมื้อเบิดเว็นแล้วเนาะเจ็บ
อืม อืมพี่น้องเอ้ย เฮาบ่เป็นตากล้องนั่นก็พี่น้อง
ร้านผู้นี้ก็ขึ้นบ้านนี่ฟังแม่แม่พัฒนา
อืมโอ้ย
แม่ว่าลูกให้
ร้านก็หายคือกันร้านก็ได้
เจ็บแล้วมันแขนทนแล้ว
ทั้งร้านทั้งลูกไผ่เพิ่นแล้ว อืม
ทนจนต้องเถอะครบแขวเวียนสิ
อืม
ครบแขวเวียน
ความเจ็บ
แม่น
นอนจะ
วันนี้
เที่ยวเบิ่ง
บ่หลับ
ลูกชายคุณก็
เที่ยวนั่นแล้วเนาะโอ้ย เพิ่นน่ะจนบ่ได้อยู่ได้นอนย่าง
มาถามกินข้าว
บ่ยาย
มันอยากนักแม่
เจ้าน่ะย่างอยู่แถวถนนหนทางนี่บ่
กลางคืนนะย่างบ่
อืม นอนบ่หลับ
โอ้ยเจ้าอย่าย่าง
นอนบ่หลับ
นอนบ่
หลาย
เลย
หลับแล้วก็ย่
ย่างก็ย้านหั้นแหล้วจักสิเฮ็ดจั่งใดหั้นแหล้ว
นอนบ่หลับ มันเจ็บแฮงใจไปอยู่หม้องใด
กลางคืนแห่งกลางคืนแห่ง
ฉันบ่ย่านล่มอยู่ออกหน้า
อืม
เจ็บ
ถ้าย่านล่มมันย่านบิ่งไป
กลางเว้นน่ะบ่เจ็บดอก
อืม บอกลูกน่ะถอน
ขึ้นก็ดี
ลูกก็ยามนอนก็ไผสิรู้เมื่อเนาะ
ไปได้ ย่างนี่ไป
เจ็บแฮงก็ไปเคาะไปเอิ้นเขาเขาไปหา
คิดมันจ่อยแห้งเลย
เจ็บลาย
เขา โรงเรียนก็บ่ได้อยู่บ่ได้ไกลกัน
ใกล้ๆกัน
จ่อยแล้วจ่อยลง แล้วเป็นมาเท่าไหร่
แม่นสองปีสามปีแล้วบ่เราบ่บอกนะก็เว้า
แบบว่าเป็นมาแต่เฮิงแล้วมัน
อืม แต่ว่าหู
เป็นกะ
แต่ก่อนน่ะหูเพิ่นก็บ่ได้ปานนี้พี่น้อง
บ่จักว่ามันเป็น
เว้ากันแบบนี้เพิ่นก็ได้ยิน
แต่หูหักบ่ได้ยิน
อืม
บ่มีบทเจ็บบทปวด
บ่แม่นว่าลูกไผ่เพิ่นบ่เบิ่ง เบิ่งเบิ่งกัน
เบิ่งเฮาก็พาไปหาหมอ
นับแต่ปลาแดกแป้งนัวแนวอยู่แนวกิน
ไปกวดกา มีแห้ง
ตุกน้ำตุกในน้ำในคนให้ใช้ทุกอย่างนำเพิ่นทุกอย่าง
ไปสวรรค์ก็ว่าอักเสบก็มีแห้ง แต่มากินยาก็เมื่อยกินแล้ว
อืม
แนวอยู่แนวกินเฮากันจักบ่จักไล่สิซื้อให้กินเพิ่นว่าเพิ่นคาลำ
แม่นแบบว่าแม่น้องแก้มบุ๋มได้กินหยังเพิ่นก็ได้กินนำได้กินทุกอย่าง
เพิ่นอยาก แม่น
ลูกก็บ่ได้หลวงได้หลายสองคนมีแต่ผู้ชาย
แต่ว่าผู้อยู่นำนี่ก็คือพ่อน้องแก้มบุ๋ม
เพิ่นอยากนะคือแกงหน่อไม้
บ่บอกแกงหน่อไม้นี่หยุดแกงหน่อไม้มากินหยุดเลย
ผู้ใหญ่น่ะอยู่กรุงเทพ ผู้ใหญ่น่ะแต่ตอนนี้ก็เพิ่นก็ลูกเมียเพิ่นเนาะ
พอแกงหน่อไม้มันก็แรง มันเจ็บมันแห่งซี่
เวียกงานก็บ่ได้เฮ็ดโควงโควิด
โอ้ย มันซี่เจ้าสิได้นอนบ่เขาเจ้ากินแกงหน่อไม้
อืม
ไปหาหมอก็ไปไปเสี่ยงไปหาหมอก็ดี
เจ้าอย่ากินเด้อบัดนี้เด้อ
แกงหน่อไม้นี่หยุดเลยยาย
อืม ไปหาหมอก็โลโลเลเลเฮาก็พาไปไปกับแม่น้องแก้มบุ๋มน่ะ
สามคำนะ ลาย
อืม
แกง
โอ
ไปไป้
หน่อไม้มันเจ็บ
ย
แรกๆก็ไปกับมันเอื้อยแล้วไปกับสนี
ทรมาน
แม
ป่าเอื้อยสนีป่าเป็นคนพา
่น
บ่เฮาพาไปแรกๆอะนะ
ไปเฮาบ่จัก แต่เราก็ยังบ่ได้เป็นแฮงเนาะ
ไป ไปตรวจสมองเนาะยายเนาะไปตรวจเอ็กโกสมองเนาะ
อืม
เออ
ไปตรวจไฟฟ้าไปตรวจอีหยังนั่นแหละพี่น้องเอ้ย บัดพอถามหมอว่าเลานี่เป็นโรคหยังบ่ บ่ได้เลาบ่ได้เป็นโรคหยังเพราะว่า
อืม
แท้ยังบ่ได้เฮิงเลยพี่น้องเฮาไปน่ะ
อืม ยังก็บ่ได้หึงแล้วก็ไปกับต่อไปก็ไปกับเฮากับเฮาบัดนี้เนาะ
อืมแม่น
ไปกวดอิหยังก็มื้อน่ะก่อนน่ะไปกวดอัน
สี่เทื่อแล้วไปสวรรค์
คันว่าเป็นก็คือบ่เว้าเนาะคือบ่บอกลาวบัดนี้เราสิได้รักษาอิหยัง
กิเลสอิหยังหั้นแหละพี่น้อง กิเลสอิหยังหั้นแหละเนาะกวดทุกอย่างหั้นแหละพี่น้อง
โบ่ไปเจ็ดเถื่อเลยรวมเบิดไปแม่นความลาวแล้วหนักเนาะแม่
อืม
ก็รับพอแล้วไปสวรรค์สี่ไปแกกอกสาม
แม่น้องแก้มบุ๋มน่ะขึ้นมายามใดเห็นย่าน่ะ
เจ็ดเทื่อ
เฮาน่ะได้
ไห้ตลอดไห้คูเทื่อ เพิ่นน่ะโอ้ยเพิ่นน่ะไปไสก็บ่ได้สิเมื่อบ้านก็เดี๋ยวนี้เพิ่นบ่ได้ค่อยเมื่อเพราะว่าย่าเพิ่นเป็นแฮง
บ่ได้คอยเมื่อ
บ่ได้ค่อยยาที่บ่ได้ขาดนะ
บัดนี้เมื่อนอนเรือนแม่แก้มบุ๋มพุ่นเด้อบัดนี้เด้ออย่านอนคนเดียวเด้อ
เจ้าเจ้า
อืม อันแบบว่านอนบ่หลับก็ให้ย่างอยู่แถวหน้าเรือนหน้าหยังย่างอยู่แถวหั้น
ย่างแถวเรือนนั่นแหละ
บ่บ่ให้นั่น
แหละ
บ่ให้
นะ
อืม
ออกนอกเรือนนะยาย
ออกนอก
แม่น ให้ย่างอยู่แถวเรือนนั่นแหละถึงมันสิห้อมถึงมันสิบ่กว้างคือถนนหนทางก็ตามให้ย่างเลาะไปเลาะมาหั้นแหล้ว
อยู่กับหลานสาวให้หลานสาวเบิ่ง
ลูกหลานก็ ลูกหลานก็เดี๋ยวนี้ก็นางกิ๊กนางแก้มก็เมื่อเข้าโรงเรียนก็จนบ่อยากเมื่อ
อืม
ย่าบ่สบายก็ได้ มีแต่ผู้เสาผู้มองหน้าตาซีดเซียวเบิดลานกันเลย เฮ็ดจังไดก็ให้ช่วงให้เศร้าเด้อ
อันเราก็เราเราก็เบิ่งมาตั้งแต่มันยังน้อย
มื้อหน้าเฮาก็สิมาใหม่ให้เจ้าส่วงให้เจ้าเศร้า
เพราะว่าเรา เราเคยเลี้ยงเคยบายลูกหลาน
แม
เราเคยเลี้ยง
่น
ว่าเขาก็อยู่นำอยู่เนาะไปไปมามาเพราะว่าบ่ได้อยู่ปกติของแม่น้องแก้มบุ๋มมาก็มาอยู่ปกติ
แม่น แม่นแม่น บัดนี้ก็อยู่น้ำลูกน้ำหลานหั้นแหล้วเบิ่งดูอัดไว้นั่น
เคยเลี้ยง
นะเขา
นำนองนำเรื่องไหลออกมาพี่น้องเอ้ยเว้าความขี้เดียดดักอายพี่น้องเอ้ย
เรื่องอันตราย ไหลแห้ง
เออไปอยู่น้ำลูกน้ำหลานนั่นแหละไป คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
เขาก็ถูกอยู่
ช่องน้องนัดเด้อพี่น้องให้เจ้า
ให้สู้ให้มัน
ใจให้เข้มแข็งเด้อ
ให้สู้ๆเด้อ
เพิ่น ขนาดพี่เพิ่นยังเข้มแข็งพี่น้องเอ้ย
เราบ่ได้ยินเนาะ
ให้เจ้าน่ะใจใหญ่ๆเข้มแข็งไว้
หายใจแข็งๆเห็นบ่แม่
สู้กับโลก
ว่าว่าใหญ่อยู่เลยบังคิด
เราน่ะใหญ่แท้เฮาเบิ่งเรานี่คันคนอื่นน่ะเราเว้าอยู่คันคนอื่นน่ะโอ้ยห้องหาลูกแล้วว่าโอ้ยแม่สิตายแล้วจังซั่นจังซี่เราน่ะคนเดียว
ยังไม่ได้ยังไม่ได้สักของไทยนะ
เออ เข้มแข็งแล้วน่ะ
เพราะว่าเราเลี้ยงเลี้ยงอัน พ่อน้องแก้มบุ๋มมาตั้งแต่เจ็ดปีเลี้ยงผู้เดียว
แม่น แม่น
ผัวเราตายปะ
ผัวเราตายปะ
เราก็บ่ทันได้มีเราก็บ่ทันได้มีผัวใหม่ดอก
มันหกปี
บ่มีผัวใหม่เราก็อยู่แบบนี้แหละนี่
อยู่กับลูกกับเต้า
แม่นหกปีบ่แม่ หกปีหรือเจ็ดปี
บักกี่ร้อยได้หกปีนี่แหละหรือเท่าไหร่
อื
หกปี
ม
พอน้องแก้มบุ๋มได้หกปีเลย
เลี้ยงลูกมา
แล้วผัวตายปะก็เลยอยู่กับลูก
หรือเท่าไหร่แหละ
แม่น นั่นแหละแต่ว่าแม่น้องแก้มบุ๋มอยากได้มาอยู่บ้านย่านะ
หาที่ซีขาย
อาคิซี่คายเลี้ยงลูก
อืม
ชิบขาย
บ่หลาย
เฮ็ด
หา
คน
นากับลูกสองคน ไถนาเองเฮ็ดเอง
แต่หนุ่มก็ไทยนะ
อืม เว้าหลายแห่งหลายเนาะเอ้าจบส่ำนี้แหละมื้อหน้าพบพ้อกันใหม่พี่น้องเอ้ยเฮาก็สิมาอัปเดตอาการของยายนี่ให้เบิ่ง
เรื่อยๆ
เรื่อยๆพี่น้องเอ้ย เบิ่งเรื่อยๆกันนั่นแหละเนาะ ไปสบายดี
ชักถูกแล้วอยากเศร้า
ให้ช่วงให้เช้ายายเอ้ยหนบมือเอาเด้อยายเด้อหนบมือเอา
ให้ส่วนให้เศร้าเลยย้าย
โอ ยเป็นห่วงเพิ่นเฮาก็ได้พี่น้องเอ้ยค่ำมืดเปิดตาแล่นมา